I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาในเกม One Piece แรกกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร7เทพโจรสลัดโมเรียตัวนี้นั่นเองนะครับก็จากที่บอกไปในคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแวะอ่าน trait กับ skill นิดนึงเพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ความสามารถ trait ที่มีให้มาตั้งแต่4ดาวเลยนะครับก็จะมีทั้งหมด4 trait นะครับเริ่มจาก trait แรกนะครับ ในกรณีที่ทีมของโมเรียนะครับคนในทีมของโมเรียนะครับถูก KO หรือว่าฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับทีมของเราหรือทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้ถูก KO นะครับโมเรียตัวนี้จะได้ buff defense ขึ้นมา 30% เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับแล้วก็จะมีการรีเลือดมาให้ 10% ด้วยนะครับ trait นี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแบบว่า fight ที่ไหนก็ได้นะเพื่อนโมเรียตายหรือฝั่งนู้นตายนะครับใครก็ได้ที่ได้เปรียบนะโมเรียจะได้ buff defense แล้วก็ได้เลือดด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสำหรับ trait นี้นะครับต่อไปก็อันนี้เป็น trait สำหรับเพื่อนโมเรียอย่างเดียวเนาะถ้าเกิดคนในทีมเราถูก KO จะได้รี cooldown skill ที่ 1 มา 15% นะครับก็มัดรวมกันง่ายๆทีมของเราถูก KO โมเรียจะได้ defense 30 ได้เลือด10 เปอร์แล้วก็ได้ลด cooldown นะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามถูก KO เนี่ยโมเรียจะได้แค่ defense 30 แล้วก็จะได้เลือดแค่ 10% ต่อคนนะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมสุดๆนะครับสำหรับโมเรียตัวนี้นะครับต่อไปก็ เมื่อตัวของโมเรียนะครับผมเข้าไปยืนในอาณาเขตของฝั่งตรงข้ามนะครับโมเรียเข้าไปยืนอยู่ในอาณาเขตธงของฝั่งตรงข้ามจะ increase damage เพิ่ม 30% นะครับ แล้วก็เมื่อเลือดของโมเรียมากกว่า 80% นะครับจะมีการต้านทานสถานะชนเซมาให้นะครับผมประมาณนี้ฮะ trait คร่าวๆตั้งแต่4ดาวที่เขาให้มากับโมเรียตัวนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น trait 5 ดาวนะครับ trait ที่2นะครับอันนี้ก็จะได้มาหลังจากที่ปลด limit break ไปแล้ว5ดาวเนาะเลเวล80นะครับต่อ trait แรกนะครับผมเมื่อตัวของโมเรียทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Shadow Raid นะครับจะ Increase Damage ให้ 10% นะครับและจะ Increase Damage ให้กับสายวิ่งเนี่ย 20% นะครับอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าโมเรียจะตีสายวิ่งได้แรง 30% หรือตี 20% นะครับต้องไปลองในเกมนะครับแต่ก็วัดไม่ได้อยู่ดีไหมอันนี้ถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกผมทีนะผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆตัวละครที่ไม่ใช่สายวิ่งเนี่ย เราไปตีเนาะแล้วก็ถ้าไอตัวที่เราไปตีมันติดสถานะ Shadow Raid อยู่เนี่ยครับโมเรจะตีแรงแน่ๆ 10% นะครับส่วนสายวิ่งนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ตี 20 หรือตี 30 นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น trait ที่ตัวโมเรียนะครับทำการกด skill ที่ 2 อยู่นะครับจะทำให้ตัวของโมเรียมันไม่ล้มนะครับแล้วก็จะมีการต้านทานสถานะชนเซมาด้วยบวกกับการลด damage ที่ได้รับลงอีก 30% นะครับในขณะที่กำลังกด skill ที่ 2 อยู่นะครับ เขียนแบบนี้นี่ถ้าโดน knockback น่าจะกระเด็นนะครับผม เพราะมันไม่ได้กัน knockback นะครับ มันจะไม่ล้มไม่เฉยนะครับ ประมาณนี้ก็เกิดถ้าจะขัดท่า2โมเรียนี่ก็ต้องมี knockback นะครับประมาณนั้นหรือน่าจะเป็น stun หรือสั่นสะเทือนก็ได้มั้งไม่แน่ใจของแฮนค็อกก็น่าจะแก้ท่านี้ได้นะครับ แก้ไม่ยากนะสำหรับโมเรียตัวนี้นะฮะต่อไปก็เป็น skill นะครับทีม boost ของโมเรียจะเป็นการ boost attack นะครับ กับ boost ติดเรากับเพื่อนก็จะตีแรงขึ้นนะครับ skill ที่หนึ่งของโมเรียนะครับผมจะเป็น damage step เดียวนะครับโมเรียกด skill นี้ไปแล้วมันจะเล็งก่อนนะครับมันจะเหมือนแบบปล่อยให้เงาไปเล็งศัตรูก่อนว่าจะไปทำ damage ใส่ตัวไหนนะพอเล็งได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเงาพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินนะครับจะมี damage อยู่ที่840 damage นะครับลบ speed ศัตรูลง 10% เวลา 20 วินาทีนะครับ cooldown อยู่ที่ 38 วินาทีนะครับ skill ที่2นะครับก็จะไป combo กับ passive trait เราเนาะ ระหว่างที่กดอยู่เนี่ยมันจะมีหลายแอนิเมชันนะครับก็เลยต้องเอา trait ตัวนั้นมาช่วยทำให้ตัวโมเรียนี้ใช้ skill นี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เอาตรงนะผมโมเรียตัวผมว่าเขาน่าจะทำมากบไอ้โมเรียตัวเก่านะครับไอ้โมเรียโล่เขียวผมมีหรือเปล่าใน ID ผมน่าจะไม่มีนะ หาแป๊บ ไม่มีจริงด้วย <laughs> นะผมว่าเขาน่าจะทำมากบโมเรียตัวนี้นะ trait มันก็ไม่ได้อะไรกันต่างอะไรกันมากนะครับ นั่นแหละผมว่าน่าจะเอามากบแหละดูทรง <laughs> ทำมาแก้นะครับแต่ว่าโดยรวมครับ ก็แก้มาได้ดีฮะใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะความสามารถก็อย่างที่เห็นไปนะครับส่วนเหรียญของตัวละครนี้นะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเพราะว่า trait เขาทำมาดีอยู่แล้วลด damage ก็มีรีเลือดก็มีให้ defense ก็มีให้นะครับอาจจะขาดกันตายไปแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา damage ก็มีนะครับโอ้ครบทุกอย่างครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะเหรียญผมไม่ fix แล้วกันครับแต่ผมจะใส่ในคลิปนี้ผมจะใช้เหรียญ2เหรียญนี้นะครับเพิ่ม damage นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีลด cooldown skill เนาะ ตามนี้ฮะคร่าวๆสำหรับตัวของโมเรียจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับว่าโมเรียมันจะมีบทบาทในเกมมากแค่ไหนนะครับไป มาครับผมจะคู่ติดเพื่อนนะครับตอนแรกเราอยู่กันที่ด่านเดโรซาสเตทนะครับ โอ้ไม่มี bot ด้วยเยี่ยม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  <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นขอตัวของโมเรียกันก่อนนะครับ ช่วงต้นคลิปผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะทุกคน sorry นะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะงานโคตรเยอะเลยจริงๆเมื่อวานผมควรจะทำคลิปโมเรียลงไปแล้วนะครับแต่ว่างานผมเต็มโต๊ะเลยนะทุกคนกว่าผมจะเสร็จนี่ก็แบบ นานอะกว่าผมจะทำงานเสร็จอะโคตรนานอะทุกคนเอ้ย ผมยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคเราไม่นอกเรื่องดีกว่านะครับผมจะพยายามทำคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะครับจะพยายามนะว่างปุ๊บผมจะรีบทำเลยนะครับ เข้าเรื่องดีกว่าเนาะ <laughs> อ่ะตัวโมเรตัวนี้นะครับมันโดยรวมแล้วผมว่านะตัวนี้น่าจะเก่งกับสายวิ่งก็ส่วนใหญ่นะครับ สายวิ่งจับยากๆเนาะ ตัวไหนบ้างล่ะวิ่งแดงจริงๆอ่ะ รอตัวนึงก็ได้มันโก้อะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ ตัวนี้ไปสู้กับสายวิ่งดีนะครับมันมีลบ speed ด้วยไงท่าหนึ่ง เดี๋ยวผมจะใช้ท่าหนึ่งให้ดูนะครับท่าหนึ่งอ่ะมันจะเป็นท่าที่ปล่อยเงาออกไปก่อนนะก่อนที่จะทำ damage นะมันจะเล็งอ่ะปล่อยแบบนี้ มันก็จะเล็งนะครับเห็นไหมแล้วก็จะเลือกตัวทำ damage ใส่ และแบบนี้โอ้แต่ว่าคนนี้เขากดเคาน์เตอร์ทันเนี่ยมันจะเล็งก่อนที่มันจะสร้าง damage นะครับ โอเคสวยเพื่อนดึง เยี่ยม งี้หน่อยไหมอะโปเฮกซอดยังไม่ทันได้ครบ combo เลยมันทำ damage 4 step นะครับแม้ตัวเลียโมเลียตอนตัวมันใหญ่อะมันจะทำ damage ไม่ทำ damage มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ วิแรงอ่ะนี่ เมื่อกี้ผมเห็น damage จากท่า Shadow Race อยู่ประมาณ1,000ป่ะใช่ป่าวะเดี๋ยวเขาตีผม1,000วะ ไม่รู้แฮะ เพื่อนผมตายอ่ะ เฮ้ย รอก่อนเอ้ยมันตายจังวะ ผมก็รอแม่งเล็งให้โดนอยู่เดี๋ยวไปฆ่าใครนิ้วดีกว่า ตีตีโอเคครับหลบไปละ โดนฟลามิงโก้โอ้โหโดนขัด ไม่นะ โดนขัดได้ยังไร เราทำอะไรไปฆ่ามันโอเคฝั่งนู้นตายแล้วเลือดคืนด้วยนะครับแม่เพื่อนฆ่าหรือเพื่อนตายก็ได้เมื่อกี้เราก็ได้ defense ได้เลือดคืนนะโคตรดีเลยโมเลียมันเลือดเต็มแทบจะตลอดเวลาเนี่ย โอเค แต่ตัวมันเก่งกับสายวิ่งครับเชื่อผมเถอะ นะ skill มันมีลบ speed แล้วก็เนี่ยพวกสายวิ่งวิ่งเก่งๆเนี่ยมันจะตามไปจับ แล้วก็เล็งแบบนี้เอ้าไม่ตาย และมัน นี่เรียบร้อยแล้วเลือน buff พลังตีแล้วสับหน้าเข้าไปแรงแรงแรงมากแรงมาก ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โหมาแล้ว ไอ้ลุงมันมาแล้วไอ้ลุงเข้าบ้าน ไม่ผมรอท่าหนึ่งผมรอทำ damage ระยะไกลเอาโอเคพูดมาครับอย่างนี้อย่างนี้เล็งเล็งเล็งแล้วจั่ว เอ้าไม่โดน โอเค โอ้โดนลาดโรเจอร์มันตกบงเฮกซอตของเรานะเว้ยเมื่อกี้ จบแล้วเห็นไหมข้อดีของโมเลียคือตัวมันยืนหลังไฟแล้วมันมี defense มีเลือดให้นะครับ เห็นปะเพื่อนเราตายหรือฝั่งนู้นตายเราก็ได้เลือดนะครับ แต่ว่าตัวมันจับสายวิ่งดีตรงท่าหนึ่งนี่แหละครับแล้วก็ท่าสองก็มีสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ปล่อยไป เขาไม่ต้องออกครับเราก็ดักเลยครับ ดักเลยเล็งแล้วตีเรียบร้อย <laughs> จิ้งจกโผล่จิ้งจกโผล่จิ้งจกโผล่ โอเค Perfect Dodge นะครับดิโลก่อน2 hit โอเค Perfect Dodge ไปแล้วนะครับเฮ้ยอีกฮิตหนึ่งฮิตหนึ่งต้องอีกฮิตหนึ่ง โอเคมาแล้ว จิ้ม โจอ้าวเอาเพื่อนผลักไปแล้วเหรอโธ่เพื่อน skill ผมไปไหมเนี่ย เอาโดน cancel ได้นะ skill ท่าหนึ่ง โอเค Perfect Dodge ได้ครับตีตี แรงผมแรงอุ้ยแต่ว่าโดนอะไรมาไม่รู้กึกกักกึกกักโอ้ยมันต่อยมาแล้ว Perfect Dodge ได้โอเคมาดิเดี๋ยวดิโลขอข้ามมาก่อน4 วิ4 วิ ทันไหมเนี่ย <laughs> มันไม่ทัน <laughs> มันหันหน้าไม่ไปอ่ะปะโถเอ้ย มาครับผมใต้สองเราอยู่กันที่อาลองปาร์คสเตทนะครับ อ่ะโอเค มีก็ยังมีสีแดงให้เราตีอยู่เยี่ยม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  ผมจับเคสโมเรียได้อย่างหนึ่งเว้ยไอ้ท่าสองอ่ะถ้าเกิดเราใช้ไม่โดนนะครับโมเรียมันจะไม่ buff พลังโจมตีให้นะเหมือนทำ damage แค่ step เดียวแล้วจบเลยนะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับเนี่ยแบบเกิดปุ๊บกดให้ดูเลยเนี่ย ผมเพิ่งจะจับเคสได้นะ เดี๋ยวลองดูครับแต่ว่าท่าหนึ่งเนี่ยชูมากๆครับคือเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยกดไปให้มันตรงเข้าไปหาในวงไฟครับเดี๋ยวมันจะเลือกศัตรูล็อกเองครับ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่หลายตัวน่าจะโดนหลายคนครับคิดว่า ท่าหนึ่งเนี่ยใช้ง่ายครับก็คือหามุมใน fight ครับเห็นมอง fight ใช้ข้ามได้ด้วยนะท่าหนึ่งใช้ข้ามได้ด้วย ดีดีที่ตัวนี้ไต่แรงได้นะครับแต่ผมว่าไม่น่าเกินเอเดพันหนึ่งหรอกจริงๆแต่ไม่น่าเกิน1,100ผมว่าน่าจะตึงแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ปุ๊บ แล้วโมเรียมันจะทำท่าแบบนี้คือมันจะเป็นแอนิเมชันเหมือนแบบมันไม่โดนนะครับนะครับ ประมาณนี้ฮะแต่ว่าท่านี้ใช้ข้ามได้ เนี่ยมันก็จะไปถ้าเกิดมาเจอรอมันก็จะเลี้ยวนะครับ นั่น โดนปะวะโดนหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะไม่โดนแฮะเหมือนผมจะปล่อยพลาดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าท่าสองเรามาไวมาก อ่ะ โอ้ยมันหลบได้ มันหลบได้ เพื่อนผมตายใช่ปะ อ๋อฝั่งนู้นตาย โอ้โหเปอร์เซ็นต์ damage โอ้เพื่อนตายเพื่อนตายโอเคโอเคโอเค fake dodge ก่อน แล้วก็เล็ง เดี๋ยวขอออกแป๊บขอออกแป๊บใจเย็นนี่วัยรุ่นโอเคเล็งละเล็งแล้ว นี่ตายพี่น้องอุ้ยมาโดนสองคนได้โดนสองคนได้โอเคโอเค เจ้า เดี๋ยวดีเพื่อนยังไม่ทันได้ตั้งหลักเลยใจเย็นนาย perfect dodge ไปแล้วเรารู้เรารู้เรารู้เราเห็นเรารู้เราเห็นขวาตรงไปหนึ่งทีโอเค buff พลังโจมตีครับ ขอแค่ใช้โดนนะมันจะ buff พลังโจมตีให้ถ้าใช้ไม่โดนมันจะไม่ buff ให้นะครับ เดี๋ยวเรายืนแคมป์เท่านี้หนึ่งรอให้เขา fight กันให้ตายก่อนแล้วเดี๋ยวเราได้เลือดคืนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวท่าหนึ่งมันเป็นท่าที่ใช้ง่ายผมจะใช้ดูเนี่ยเราใช้ดักก็ได้นะครับเนี่ยเขามานี้เราก็ใช้ดักไปเลยก็ได้นะครับ บังคับให้เขาใช้ล่อให้เขาหลบก็ได้เนี่ย เห็นปะรอ นี่ยังไงใช้ง่ายอ่ะโดนมันเล่นง่ายนี่ โดนเรียบร้อย โป้งเอ็กซอดบองหูบองหูตายตัวนี้เล่นง่ายนะ ใครชื่นชอบโมเรียผมแนะนำนะตัวเนี้ย จับสายวิ่งง่ายนะครับไต่แรงได้เลยนะตัวนี้ แทบจะไม่ต้องเข้า fight เลยก็ได้คือถ้ามีท่าหนึ่งนี้ก็คือยืนโปรยนอก fight ได้เลยอะ <coughs> เอาจะ เนี่ยคิด อย่างคิดเงี้ยเราไม่ต้องเป็นต้องไปประชิดตัวเขากด skill เอา ลูกทำไหมเนี่ย ไม่โดนฮะเหมือนจะไม่โดนครับ perfect dodge ได้ทุบ มาแล้วก็ตบบ้องหูตบบ้องหู <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะแคมป์ธงก็ดีนะครับ เดินก็ได้ เอาโดนวะ โดนตัดเลือดแน่เลย โอ้โหลงไม่ทันเว้ยเลย ตีธรรมดา ถ้าตีธรรมดาแอนิเมชันมันก็ค่อนข้างอืดผมแนะนำให้กด skill ดีกว่านะครับ เฮ้ยโดน cancel ไม่ก่อนกูตายเล็งมาเล็งโดนเล็งโดนเอา <laughs> ก่อนตายก็ยังมีประโยชน์ไอ้เฮ้ย โอเคเฮ้ยก่อนตายมันก็มีประโยชน์อ่ะแบบมันปล่อย skill ได้ด้วยอ่ะ และโดนด้วยนะมันนับว่าโดนนะครับ ผมปล่อยใส่รอแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย ดึงเข้ามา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 เร็ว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  very good นะฮะก็มาดิครับ <laughs> เฮ้ยก่อนตายมันปล่อย skill แล้วถ้าตัวมันตาย skill มันก็ยังทำ damage ได้ด้วยเว้ยโอ้โคตรเจ๋งอ่ะ มาตอนสุดท้ายครับผมเราอยู่กันที่อาลองปาร์คเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยผมไม่ได้อวยจริงๆเนี่ยทุกคนตัวนี้แม่งเก่งว่ะ <coughs> แต่อย่างที่บอกครับตัวนี้มัน ไม่น่าจะติด meta หรอกกันตายมันไม่มีครับกรณีมันเจอโรเจอร์เยอะๆมันอาจจะโดนทีเดียวตายได้เลยนะครับ <laughs> นะก็ SS ได้ครับตัวนี้ไต่ได้เลยครับแต่ว่าไม่น่าแต้มไม่น่าเกิน1,000ครับอย่างเต็มที่ก็1,000 1,500อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นแหละ ไม่น่าจะไปได้ไกลกว่านั้นแหละครับเจอไคนูเบิร์ดก็ตายได้เหมือนกันครับตัวนี้ <coughs> อ่ะซิงยอพิงเนาะตัวนี้ มุดดินเก่งเดี๋ยวลองเอาโมเรียมาแก้ดูดีแก้ได้ไหมสายวิ่ง ไม่รู้ว่าไอ้ท่าที่มันตามไปเนี่ยมันจะไปกระทุ้งไอ้ซิงยอพิงมันกระเด็นขึ้นมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูได้เนี่ยได้ถ้าเกิดทำได้นี่คือได้ตัวแก้ซิงยอพิงเลยเนี่ย หมุนไปละหมุนไปละโอเคดักเลยครับ เล็งโอ้โหมันไปไวเกิน เฮ้ยผมเล็งไม่ทันเนี่ย ยังไม่โดนครับได้อยู่ฮะ อุซบน่าจะจ่าย skill ใส่เรานะน่าจะเป็นน้องแบงครับโอเค โดน แต่ว่าไม่โดนนะท่าดาบอันสุดท้ายเอา เนี่ยคน skill play ยังผมยังสามารถสร้าง damage จากตัวนี้ได้เลยดูดิเราก็ยืนรอครับตอนนี้ครับเนี่ยเรา ถ้าเราแบบเลือดน้อยอย่างเงี้ยครับเราก็มายืนอย่างนี้แล้วก็โปรย skill ก็ได้รอคนตายพอเราเลือดได้เลือดขึ้นเยอะๆเราค่อยไปไล่ฆ่าก็ได้ครับ หลบผิดแล้วน้องอุ้ยแต่ว่าโดนอยู่ เฮ้ยผมฆ่าเพื่อนผมเองนะเนี่ยชิบหายแล้วไม่นะ โอเคครับเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัวมันกรณีเจอตัว burst เยอะๆเนี่ยมันก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะครับ ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนยังไม่ได้ลองเลยฮะผมใช้ skill ไม่โดนอะไรทุกคนเลยไม่เห็นเลย sorry ละกันจับโรเจอร์ดีกว่าไล่ผมจะไล่ ไปครับ โดนแน่นอน นี่ก็มาดิ บูชชี่มิ อุ้ยผมยังเข้าไม่ได้กลัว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 แม่งแรงแม่งแรงแม่งบูท อ่ะอุ้ยก็ตายได้อ่ะเอาดิ ก็ตายได้เหมือนกัน <laughs> กดโกรธไปดิครับน้องๆดักไว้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 ได้อยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะส่ง ท่าหนึ่งไปตรงกลาง ฮะ ส่งไปเลยครับ น่าจะถึงนะระยะผมไม่น่าคำนวณพลาดหรอกถึงไหมเนี่ยอ้าวพลาดว่ะ มันวิ่งไปตรงนู้นกันหมดเลยตอนกูกด skill ใส่อ่ะเฮ้ยเจริญเจริญนะ โรเจอร์อยู่ตรงนี้ครับโรเจอร์อยู่ตรงนี้ นี่ไงเรียบร้อยเบิร์ด ตบบ้องหูโดนครับแต่ไม่ตาย ตีเอาไปตายไปตายก่อนตีไม่ตายรีบตีไม่ตาย <laughs> นะฮะ ควรเดินออกนะเมื่อกี้เอาจริงๆเลยควรเดินออก เดี๋ยวเราไปดักโรเจอร์ไว้ก่อนเขาจะได้ไม่ต้องเก็บธงนะครับ อ่ะตายโอเคพอดีเป๊ะ เอาหลบเร็วไปอีก น่าจะได้ครับ นี่ไงกระทุ้งหน้าแล้วก็ ตบบ้องหูตบบ้องหูลุงเลิงก็โดนได้เอ้า เนี่ย <laughs> ติดลุงเลย <laughs> โอ้จีจีเลยสัตว์เอ้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของโมเลียนะครับ ตอนท้ายติดเล่นไปหน่อยครับแพ้เลย <laughs> นะครับก็โดยรวมแล้วตัวนี้ทำมากบตัวเก่าได้ดีกว่าเดิมนะครับเรื่อง การทำ damage เนาะนะครับแล้วก็เรื่องการ damage เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่ในธงแบบตัวเก่าแล้วนะครับ มันกดท่าสองมันก็มีการ damage ให้เลยนะครับเยี่ยมมากๆนะครับเรื่องการสร้าง damage ก็ได้รุนแรงขึ้นด้วยนะครับ ก็เอาแบบพื้นฐานเลยก็ 40% นะครับตั้งต้นมาจาก trait นะครับใช้ได้นะครับ skill อะไรทำ trait ออกมา combo กันได้ดีครับทุกอย่างดูดีหมดเลยนะตัวนี้จะเก่งกับสายวิ่งมากๆนะครับ แล้วก็ไต่ rank ได้ครับตัวนี้เอาไปไต่ rank จริงจังได้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะผมไม่ได้อวยนะตัวนี้แม่งเก่งจริงนะเว้ยทุกคน ใช้ได้เลยนะครับคน skill play กากๆอะผมเล่นนี่ยังดูดีเลยนะครับเห็นปะ ลองมาเล่นกันดูครับใครมีแล้วก็แบบสัก80 85ลองไปปั้นไต่ rank ดูนะครับตัวนี้น่าจะสนุกน่าดูเลยนะครับผมก็วันนี้การสำหรับการรีวิวตัวละครโมเรียนะครับขอรับของแบบ <laughs> ไม่รับของเลย <coughs> ส่วนคลิปต่อไปผมยังไม่แน่ใจว่าทำตัวอะไรดีแฮะ ไม่แน่อาจจะได้ทำตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามานะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับคลิปหน้าก็รอดูว่าเป็นตัวอะไรนะครับหรือจะเป็นเกมใหม่อย่าง มันก็ไม่เรียกเกมใหม่ผมก็เคยทำไปแล้ว Dragon Ball Legend ไหมเอาป่ะคลิปหน้าอยากดูป่ะอยากดูก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันสำหรับเกม Dragon Ball Legend นะครับลองทำให้ดูนะครับถ้าอยากดูนะถ้าคอมเมนต์น้อยเกี่ยวกับเกม Dragon Ball Legend ผมก็จะทำวันพีซต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
思いはこんなだけ高いこんなやってなってなってこんなはずないよ。赤いのもつれだけ赤い赤いこんなんてなってなってこんなはずないよ。二度と触れない愛がキュッてキュッて締め付ける偽物なんだっていいよ。ちょっとちょっと痛いけど。